สวัสดีค่ะ รัตนาโคสกลจ้า มื้อนี้ก็มาพาลูกมาเล่น ลูกๆก็พากันนอน <laughs> นอนหิมะเล่น <laughs> เอ้นอนเล่นเลยเออดูดิเอียดีด อืม เอลีนเอ็นละ <laughs> นอนเล่นหิมะ <laughs> เอ้ยว่าเย็นตีลูกเอ้อ ผู้สาวสามสาวว่าเย็นตีว่า นี่ล่ะค่ะมึงดูขาวจูนพูนอยู่ค่ะ มึงเด้อมึงมึง ขาวจูนพูนอยู่จ้าบางคนก็เล่นหิมะ เล่นรองเท้าเม็ด ลูกซ้ายจ้าลูกซ้ายออสกาอักเซนจ้าโน่น สองหนุ่ม อเล็กก็พอกับพากันเฮ็ด มันสิแล้ววะน้อมื้อนี้น้อสิได้เล่นวะน้อมื้อนี้ หิมะหลายหลายจ้า แล้วก็สามสาวก็นั่งเล่นหิมะนอนเล่น บ่เย็นได้จ้าผู้แม่เย็นหลาย ผู้ลูกก็เลยเย็น เย็นบ่ลูก ลูกๆบ่เย็นดอกจ้า เล่นจังสิพาลูกไปไสจ้า ก็พาลูกมาเล่น จังสิพาลูกไปไสจ้า พุ่นน่ะขาวจูนพูนอยู่พุ่น หนองน้ำจ้าหนองน้ำ หนองน้ำ มีแต่ครอบครัวรัตนาน่ะล่ะจ้ามาเล่น ข้อกันแนดข้อกันเนิดนี่แหละ <laughs> ครอบครัว ครอบครัว รัตนาลูกสาวกันแล่นเล่น แล่นเล่นจ้า จะสิพาลูกไปใส่ อืม พาลูกมาเล่นพุ่นน่ะ นอนอยู่พุ่นละ ลูกสาว เนี่ย ลูกสาวเล่น สาวกันเล่น สาวกันเล่น อากาศก็เย็นจ้าลม ลมแห้ง ลมแห้งจ้าลม มีถ้ามีลมก็เย็นจ้าสาเหตุดี สวัสดีค่ะ เอลิน อ่า ก็พากันเล่นจังซี่ล่ะจ้ะ ลมเย็นจ้ะ ลมเย็นจ้า ลูกกันเล่น โรคระบาดหลายกับพาลูกออกมาเล่นข้างนอกบ้านจ้ะ พาลูกมาเล่น สาวเอ็นละ แต่ครอบครัวรัตนาล่ะจ้ะนี่ครอบครัวเดียว สาวเอลิน สาวเอลินจ้า สาวเอลินสาวเอ็นลากับเอียเดด พ่อกับลูก พ่อกับลูกสิกวดเฮ็ดแล้วว่าบุ เออ พาลูกเล่นรองเท้าแมท ก็สิพาลูกไปใส่จ้ะก็พาลูกมาเล่น ลูกก็ระบาดก็หลายก็พาลูกออกมาเล่นอยู่พี่แหล้วจ้ะ หนองน้ำ ลูกก็แล่นเล่น ลูกสาวนั่นก็แล่นเล่น แล่นเล่นกันจ้ะ
Och du fick en till.
ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูจนจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนาโคสกลในด้วยจ้าบ๊ายบายค่ะ อ่าบ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบายค่ะ อ่า